เกมไหมพี่กิ สบายไหม อันนี้เราค่อยๆไปฝึกกีนั่งรถก่อนเด้อ ตื่นเต้นบ่ ต้องตื่นเต้น เห็นไหม ตื่นเต้นไหม ไม่ต้องตื่นเต้นนี่เห็นไหม ปลอดภัยนี่ อยู่ในตะกร้าสบายๆเห็นไหม อืมเห็นไหม สบายจะตายนี่เห็นปะ ค่อยๆไปฝึกนั่งรถไปเรื่อยๆก่อน ใจเย็นๆไม่ต้องรีบเด้อ เห็นไหม สบายๆ มองเห็นปะไม่ต้องกลัวไม่ได้ไปเร็ว ค่อยๆไปเอา วิ่งอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย กลัวบ่ต้องกลัวบ่ต้องย่านพี่โตก็อยู่ อืม เห็นไหมเนี่ยเออมีตะกร้านั่งได้นี่เห็นไหม สบายไหมพี่โตก็อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โตก็อยู่เป็นเพื่อนเนี่ยเห็นไหม อืม เห็นไหม สบายจะตายนี่ค่อยๆไปเนี่ยอืม ทีละนิดทีละนิดเนี่ย น่ะพี่โตก็อยู่พี่โตก็มาด้วยเห็นไหม พี่โตก็มาเฝ้าน้องด้วยเห็นไหมน่ะ ปึ๊บมาทางนี้ ปึ๊บ ว่ากันเร็วไป ปึ๊บนี่ เอาแล้วซิ่งซิ่งซิ่ง อืม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อันตราย ฝึกนั่งรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน โอเค ตื่นเต้นแล้วสิมีเพื่อนมาเห็นไหม เพื่อนมาเยอะแล้วอ่ะ นั่งดีเด้อ เจ้ามีตะกร้าแล้วเจ้าบอกต้องกลัว ไป เดี๋ยวค่อยดึงเชือกเจ้ากัน ไป บ่ต้องกลัวหล่นเด้อปลอดภัยแล้ว โตไปโน่นกันแล้ว กลัวหล่นติมาอยู่ใกล้คนเนี่ยเห็นไหม อืม บ่ต้องกลัวบ่ต้องกลัว เอามารถใหญ่มาให้รถใหญ่เพิ่นไปก่อน เร็ว อืม นี่รถใหญ่เพิ่นไปแล้ว ไปเดี๋ยวเราก็เลี้ยวกลับ กลับเลี้ยวกลับ ซ้อมก่อนขี่เบาๆก่อน เราไม่รีบเราไม่รีบ พี่โถก็มาเป็นเพื่อนเจ้าเห็นไหมนะพี่โถ ไปดูแลน้องเห็นไหมนะ ไม่ร้อนปลอดภัยเราไม่ได้ไปไว้ ปึ๊บ เห็นปะ พี่โถก็อยู่นะเห็นไหมน่ะ โถก็อยู่เป็นเพื่อนนะเห็นปะ ปลอดภัยเด้อ สบายมากไป ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน ไปเร็วบอกเป็นหยังปลอดภัยเด้อจ้า เข้าบ้านดีกว่า ไปเร็ว ปึ๊บอ่ะบอก เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวฝึกนั่งรถใหม่เด้อ ไปแล้วบ๊ายบายปุ๊บ